สวัสดีค่ะ ชาวihereและชาวแอบอร่อย วันนี้เนี่ยป้อพาคุณผู้ชมมาไกลถึงซานฟรานซิสโกเลยค่ะ เห็นไหมคะมีสะพานโกลเด้นเกตอยู่ข้างหลังค่ะฮะแน่ จริงๆแล้วป้อไม่ได้อยู่อเมริกานะคะ แต่ป้ออยู่ Terminal 21 ค่ะ เป็นที่ hang out เป็นที่ถ่ายรูป เป็นที่เดินเล่น เป็นที่ทานอาหาร รวมถึงดูหนังด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยถ้าใครไม่มาที่นี่เนี่ยเอามากๆค่ะ วันนี้ขอเบาๆขนมไอติมหวานๆกันไปนะคะ กลิ่นหอมของขนมเนี่ยก็เตะจมูกป้อเขาดังปังเลยค่ะ Marvelous Cream ค่ะ เขาก็จะมีพุดดิ้งนะคะ มี waffle แล้วก็มี ice cream ค่ะ เป็นขนม ของญี่ปุ่นค่ะทำมาจากนมจาก Hokkaido เลยนะคะ สั่งไป2อย่างค่ะ อันนึงจะเป็น waffle และเสิร์ฟมาพร้อมกับ ice cream ค่ะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยเป็น ice cream เลย เสิร์ฟมาใน waffle กรอบ ตอนนี้ขนมจานแรกก็อยู่ตรงหน้าป้อแล้วนะคะ เป็น Create Your Own Waffle ค่ะ คือเราสามารถเลือก waffle รสที่มีอยู่ในตู้อันไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เลือก ice cream รสที่คุณชอบ แล้วเขาก็จะหั่น waffle เป็น 2 อันอย่างนี้ เสิร์ฟมาพร้อมกับ ice cream แต่งจานให้สวยงามอีกนิดนึงค่ะ ที่ป้อเลือกเนี่ยนะคะ ตัว waffle เนี่ยเป็นรส Caramel ค่ะ แล้วก็ตรงกลางเป็นครีม แล้วก็มีไส้ Chocolate อยู่ตรงกลางอีกนิดนึงค่ะ waffle ของเขาที่นี่เนี่ยเนื่องจากว่าถูก frozen ส่งมาจากทางญี่ปุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะไม่ได้นุ่มมาก เป็น waffle ที่มีความ กระด้างนิดนึง แต่ตัวครีมเนี่ยสุดยอดมากๆเลยค่ะ ตัวครีมตรงกลางนี่ชนะเลิศกันไปเลยค่ะ ice cream เป็นรสเบลเยียม Chocolate ค่ะ นุ่มละมุนลิ้น รสชาติเนี่ย Chocolate แท้ๆกันเลยค่ะ ใช้ส่วนผสมนมที่ดีจริงๆ นม Hokkaido เขาดีจริงๆค่ะ แต่ขอแนะนำให้ทานไปพร้อมๆกันแบบนี้นะคะ เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ ทำให้ waffle มีความนุ่มละมุนขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ อันนี้ก็เป็นอย่างที่2ที่ป้อสั่งในวันนี้นะคะ ก็คือ Yuji Green Tea Ice Cream Waffle ค่ะ ice cream รสชาเขียวนะคะ ถูกผสมด้วยบราวนี่ค่ะ แล้วก็มีครีม top ข้างบนนะคะ ใส่มาในชาม waffle นั่นเอง รสชาติชาเขียวชัดเจนมากๆ ส่วนบราวนี่ที่เขาคลุกมากับ ice cream ชาเขียวเนี่ยนะคะ มีความหนึบหนับในตัวเอง เมื่อคุณทานกับ ice cream ชาเขียวแล้วเนี่ย ไม่หวานจนเกินไปค่ะ รสชาติกำลังพอดิบพอดีค่ะ waffle bowl นี่ขอบอกว่า เด็ดขาดมากๆค่ะ พอคุณทานเข้าไปพร้อมกันเนี่ยโหย เป็น combination ที่ perfect มาก เกิดอาการรักพี่เสียดายน้องค่ะ เลือกไม่ได้ว่าจะทานอันไหน ขอสับไปสับมาแล้วกันนะ ตอนนี้ป้อก็อิ่มเรียบร้อยพุงแปร่เลยค่ะ มาถึงเวลาให้คะแนนกันแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะคะ เอาไปเลยค่ะ 5 ละมู4ตุนูค่ะ ที่ป้อให้4เนี่ยให้ด้วยความฝืนใจสุดๆไปเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้ 5 แต่เนื่องจากว่า 2 อย่างเนี่ยพลาดป้อไป 300 กว่าบาทค่ะ ถ้าสมมุติว่า 2 อย่างสัก 200 เนี่ยป้อให้ 5 แน่นอนค่ะ แต่ก็อีกนะคะ อยู่ใจกลางเมืองมีรถไฟฟ้ามาถึง โอ้โห สะดวกสบายสุดๆ คลิปหน้า ป้อจะพาไปเดินเที่ยวใจกลางเมือง หรือจะออกไปต่างจังหวัด หรือจะไปซอกแซกเข้าซอยอะไรที่ไหนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอไปเดินเล่นดูก่อนว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรให้ป้อเดินชมบ้างบ๊ายบาย